สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ 1 ค่ะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้แอนมีรถสวยๆนะคะ คุณภาพพรีเมียมเกรด A อีกหนึ่งคันนะคะ มาแนะนำพี่ๆค่ะ คันนี้เลยนะคะ Toyota CHR ค่ะ ปี 2018 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 104,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขาย 519,000 ค่ะพี่ๆ สวยสดใสทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ดำเดิมดำแท้โรงงานแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยพี่ๆจ๋านะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันค่ะพี่ๆนะคะไฟด้านหน้านะคะโปรเจคเตอร์เรียบร้อยค่ะ ไฟ LED มีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกมีมาครบเลยนะคะ กระจังหน้านะคะมีเซ็นเซอร์นะคะ ฝังมาให้ด้วยในกระจังหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีมาครบเลยค่ะ ด้านหน้าเซ็นเซอร์ 4 จุดเลยนะคะ สวยๆทั้งคันเลยคันนี้นะคะล้อแม็กมีมาให้เรียบร้อยนะคะยางปีใหม่ๆเลยพี่จ๋านะคะสำหรับใครที่หารถคุณภาพสมรรถนะดีสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะพี่ๆนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มีโคมไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อย ด้านมือจับเป็นสีดำเดิม สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยค่ะพี่ๆค่ะรับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักชนข้างมาแน่นอนนะคะ สภาพคือ พร้อมใช้แล้วสำหรับคันนี้นะคะ ดีไซน์ด้านท้ายค่ะตามฉบับเลยนะคะ CHR นะคะ รุ่นนี้นะคะจะไม่ค่อยมีให้เห็นเยอะแยะมากมายแล้วพี่ๆจ๋านะคะ ถ้าใครชอบนะคะ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยเข้ามาติดต่อเซลแอนได้เลยนะจ๊ะ หรือสำรองจองคิวทดลองขับได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0863440045 สามารถแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรได้เลยคุณพี่นะคะ ด้านท้ายพี่จ๋านะคะ เซ็นเซอร์จัดมาให้แล้วรอบคันเลยนะคะ กล้องถอยมีมาให้ครบแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ดีไซน์ก็เก๋ๆตามสไตล์เลยคุณพี่นะคะ สวยทั้งคันเลยคันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ดำเงาทั้งคันเลยพี่จ๋าเนี่ยสภาพรถแรกเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ด้านในนิดนึงคุณพี่นะคะ เริ่มที่ฝาประตูเลยคุณพี่จ๋านะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ ก็ตามฉบับเลย คันนี้สวยนะคะ แบบนี้รายละเอียด detail ต่างๆ เนี่ยถือว่า คันนี้ใส่ใจมากเลยนะคุณพี่จ๋านะคะ สวยทั้งคันเลยนะคะ คันนี้คือสภาพแรกเข้านะคะ นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยพี่จ๋านะคะน็อตนะคะที่เสา A นะคะ ไม่มีแกะขยับเลยคุณพี่นะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ สวยพร้อมใช้คันนี้นะมาดูกันที่เสา B ค่ะ เสาบีน็อตไม่มีแกะขยับเหลี่ยมคมสันน็อตนะคะไม่มีรอยงัดแงะขันไขเลยนะคะพี่ๆจ๋านะคะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบทุกจุดนะคะมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้แน่นอนนะคะภายในก็คุมโทนดำทั้งคันเลยคุณพี่นะคะจะมีแค่คอนโซลนะคะที่ตัดมาด้วยสีน้ำตาลนะคะเป็นแบบหนังนะสวยทั้งคันเลยคันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่ฝั่งนี้เลยนะคะแอร์นะคะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะด้านล่างนะคะปรับไฟนะอยู่ตรงนี้นะคะปุ่มสตาร์ทมีมาให้นะคะพี่จ๋าตรงนี้เลยนะจ๊ะปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้เลยนะคะคอนโซลนะคะจะได้เป็นสีดำตัดกับหนังสีน้ำตาลนะคะสวยครบ luxury สุดๆเลยคันนี้นะคะสำหรับใครที่หารถใช้งานเนี่ยคันนี้แนะนำเลยค่ะเครื่องแน่นๆหนึบๆแน่นอนนะคะแอนก็มีปล่อยไปหลายคันนะพี่จ๋านะคะแต่เป็นสีขาวนะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction เรียบร้อยนะคะ Cruise Control มีมาให้แล้วสำหรับคันนี้รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ คันนี้นะหน้าจอกลางมีมาให้นะคะเป็นแบบสัมผัสนะคะสามารถดูกล้องถอยได้ด้วยนะคะ Air Auto เกียร์ก็ออโต้เรียบร้อยคุณพี่เบรกมือไฟฟ้านะสำหรับคันนี้นะอ่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังด้วยคันนี้เบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าได้ด้วยคุณพี่จ๋านะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูสักนิดหนึ่งนะคุณพี่นะคะสำหรับคันนี้ นะคะหน้าจอแบบทัชสกรีนมีมาให้แอร์แยกตอนมาให้เรียบร้อยนะคะซ้ายขวานะไม่ต้องแย่งกันนะคะส่วนตรงคอนโซลนะคะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะตัดกับสีดำ black gloss แบบนี้สวยๆเลยคุณพี่นะคะสวยสดพร้อมใช้ทั้งคันเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะแอร์แบ็กก็มีมาให้จุกๆเลยค่ะดีไซน์โคมไฟนะคะเก๋ไก๋นะพี่จ๋านะคะบอกแล้วว่า luxury สุดๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะสไตล์รถการขับที่แน่นๆหนึบๆเนี่ยจัดไปได้เลยคุณพี่จ๋าดูฝ้าเพดานนะเห็นไหมเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะสำหรับฝ้าเพดานนะคันนี้ นี่ด้านท้าย สวยนะคะฝ้าสะอาดสะอ้านเลยนะคะไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆนะคะ เงาตั้งแต่เบาะหน้ายันเบาะหลังเลยคุณพี่จ๋านะคะมาเดี๋ยวแอนจะขออนุญาตนะคะสตาร์ทรถให้ดู นะคุณพี่เดี๋ยวขอสตาร์ทให้ดูเลยนะจ๊ะ นะคะสตาร์ทเรียบร้อยคุณพี่จ๋านี่ค่ะ หน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ให้ดูเลขไมล์เลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 104,171 กิโลแอร์เย็นฉ่ำคุณพี่นะคะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยสำหรับคันนี้นะจ๊ะสวยครบทั้งคันเลยนะคะหน้าจอด้านกลางคุณพี่จ๋านะคะหน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะนี่เห็นไหมสามารถเลือกได้เลยนะคะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ สามารถเลือกได้เลย นี่เห็นไหมพี่ๆจ๋านะคะ Voice ยังใช้ได้เลยนะคะแอปพลิเคชันถือว่าล้ำสมัยเช่นกันนะสำหรับคันนี้นะคุณพี่จ๋านะคะ นาฬิกามีให้ดูจากด้านนี้ด้วย แอร์แยกนะคะ ซ้ายขวาเห็นไหมคุณพี่ แยกซ้ายขวานะแต่แรงลมใช้ด้วยกันนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลยคันนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือนะคะ เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อย กันลื่นมีมาให้ แบ็คโฮมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างมีวางของเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ผู้โดยสารตอน ด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างขวางสะดวกขนาดไหนเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ มาดูกันที่ตอนท้ายนะคะ คันนี้โอ้โหสวยพร้อมใช้จริงๆนะด้านท้ายต้องบอกก่อนคุณพี่จ๋านะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะแนะนำนะคะ4 ถึง 5 ท่านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะออกทรงสปอร์ตเนาะแนวสปอร์ตนะคะถ้าเกินหลายท่านกว่านี้อาจจะดูคับแคบได้นะคะ ก็ เบาะหนังตึงๆนะคะ สวยทุกจุดพร้อมใช้สำหรับคันนี้นะคะ สวยสดงดงามเลยคุณพี่นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตอนท้ายนะจ๊ะห้องสัมภาระนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องสัมภาระนะคะ นี่ด้านท้ายคุณพี่จ๋านะคะ กว้างขวางสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับคันนี้ นะคะ ด้านท้ายเนี่ยถือว่าไม่แคบเลยคุณพี่สำหรับใครที่จะ เดินทางนะคะนี่อุปกรณ์ฉุกเฉินก็มีให้ครบเลยนะคะ แม่แรงทุกจุดยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ ด้านท้ายมีไฟให้นะคะสำหรับท่านใดที่จะเดินทางนะคะ กระเป๋านะ4-5 ใบ ใส่ได้แน่นอนนะคะ จุกๆเลย โอ้โห มองจากข้างนอกดูเหมือนแคบนะคะ แต่พอเข้ามาด้านในจริงๆเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้จะได้เป็นเครื่องรุ่นไหนกันนะคะ มาถึงกันที่หน้าห้องเครื่องยนต์นะพี่ขานะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุดเลยพี่จ๋านะคะบอกได้เลยว่าคันนี้ นะคะไม่มีชนหน้าชนหนักชนข้างคันยุบคันเบี้ยวมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้คุณพี่นะคะทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่มีรอยน้ำมันคราบเยิ้มใดๆเลยนะคะและที่สำคัญได้เป็นเครื่อง VVTi นะคะเป็นเครื่องประหยัดของ Toyota เขาด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคุณพี่จ๋านะคะต่อให้เป็นเครื่อง 1.8 นะคะแต่อัตราสิ้นเปลืองนั้นก็ไม่ได้มากได้มายอะไรเลยคุณพี่นะถือว่ายังใช้งานในเมืองและนอกเมืองได้กันแบบสบายๆกระเป๋าเลยนะคะ service ก็ง่ายๆนะคะเข้าศูนย์ Toyota เนี่ยจะเป็นศูนย์ก็ได้หรือด้านนอกก็ได้เช่นกันนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ก็ช่างเก่งๆก็เยอะแล้วคุณพี่จ๋าเนี่ยสำหรับหน้าห้องเครื่องนะคะสวยสดพร้อมใช้เลยเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปกันแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota นะคะสมรรถนะดีๆสักคันเนี่ยคันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยคุณพี่นะคะเป็น Toyota CHR 1.8 มิตรสีดำนะคะหล่อๆเลยคันนี้ราคา 519,000 เลขไมล์อยู่ที่ 104,000 กิโลเท่านั้นปี 2018 นะคะดำเดิมแท้โรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 086 344 0045 ติดต่อเซลแอนได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดนะพี่จ๋านะสำรองจองคิวนะคะหรือแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรได้เลยคุณพี่สำหรับเอกสารนะคะไม่ได้ยุ่งยากเลยพนักงานประจำนะคะสลิปเงินเดือน statement นะคะถ้ามีเครดิตนะคะเกินปีผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย 2.39 เริ่มต้นเลยค่ะนะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตพี่ๆจ๋าทุกคนลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกด เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ